สวัสดีครับ ทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้ รหัส หกสิบแปด ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา เก้า made in แม็คซิโก ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้า ตลอดเวลาทำการนะครับ เป็นงานกระดุมนะฮะห้าศูนย์หนึ่งนี้ต้องเป็นงานกระดุมนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ดูสีด้านหลังนะฮะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เอววัดจริง สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา เก้า made in แม็คซิโก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายนะประเก็นนะฮะ ป้ายประเก็น W สามสิบหก L สามสิบสอง นะฮะ ป้าย Red Tab ครับ ป้าย Red Tab สกรีนรีวาย สกรีนรีวายทั้งสองด้านนะฮะ ก็คือกางเกงยุคหลังมาเนี่ยเนี่ยนะครับ ก็จะสกรีนทั้งสองด้านทั้งหมดนะครับ ถ้ายุคเก่านี่ก็จะสกรีนด้านเดียวนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ราคาก็จะสูงหน่อยนะฮะถ้ายุคเก่าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ